สำหรับคนที่มีช่อง Tiktok อยู่นะคะ และอยากจะเพิ่มลิงก์ยอทอเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ สามารถทำได้ง่ายๆด้วยมือถือของเราค่ะ วิธีการเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้อ้อมมีมาฝากนะคะ แต่ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการทำการตลาดออนไลน์นะคะ อันดับแรกให้เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ Tiktok ของเราค่ะ เสร็จแล้วเข้ามาที่แก้ไขโปรไฟล์ค่ะ และเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ให้เลือกตรงนี้ค่ะยอทอตรงนี้นะคะ เรากดติ๊กเข้าไปเลยค่ะ เพิ่มนะคะ แต่ว่าตอนนี้อ้อมเพิ่มเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยเพิ่ม ก็กดเลือกเพิ่มแบบนี้นะคะ ก็กดเพิ่มเข้าไปตรงนี้ เมื่อเรากดเพิ่มเข้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้กดเข้าไปไม่ได้แล้วเนาะ เพราะถ้าเกิดกดเข้าไปมันจะเป็นการเลิกลิงก์ไปแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องเลิกลิงก์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทำนะคะ ก็กดเพิ่มเข้าไปนะคะ และเขาจะให้เราใส่อีเมล แล้วก็ password ของช่องยอทอที่เราต้องการเพิ่มลิงก์เข้าไปนะคะ เราก็ใส่ได้เลย เมื่อใส่เสร็จแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นชื่อช่องยอทอของเราแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็กลับไปดูค่ะ ถ้าเกิดว่ามันลิงก์แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นไอคอนยอทออยู่แบบนี้นะคะ เราก็กดเข้าไป มันก็จะไปเปิดที่ช่องยอทอของเราแล้วนะคะ เราก็สามารถทำให้คนที่มาติดตามเรานะคะ สามารถกดเข้าไปติดตามช่องยอทอของเราได้นะคะ วิธีการง่ายมากๆ ลองนำไปทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปได้ค่ะ หรือมีคำถามข้อสงสัยพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ